สวัสดีครับ อันนี้ภาษาเปตองเขาเรียกตัดบนนะครับ ระหว่างทีมน่าจะ เฮ้ย ทีมดอกไม้หรือเปล่าไม่รู้ที่เคยชื่อหรือทีมกับละกตัญญูเดี๋ยวจะถาม
ตันอยู่
ละกตัญญูอ่ะ
โอ้ไม่เรียกแล้วก็ตันอยู่อะ
เจอกับทีมสจจ่าต่อย
เตรียมอะไร วันตุ๋ย
ผู้พันตุ๋ย
เออวันตุ๋ย
ผู้พันตุ๋ย
ที่บ้านหนู พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยคนไหนไม่รู้ ยังไม่รู้จัก
ผมเคยมาเคยมาเล่นเจ็ดทีมันเดี๋ยวว่า คนเกิดปฏิบัติเข้ามาประจำวันตุ๋ยเนี่ย
เหรอ
อืม เป็นโปสเตอร์
บ้อง
ไม่เอาเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปกวนสนามโน่นอีกละ อีกสนามนี่ภาษาเปตองเรียกตัดนรกนะครับใครแพ้ตกรอบทันที คู่นี้เขาเรียกตัด ตัดล่างยังไม่ตัดนรก
ไหนตัดบน
เออตัดบนครับ <laughs> ลืมไป ชนะก่อชนะฮะปั้งโอ้โหเริ่มตรงแล้วเริ่มตรงแล้ว เออมาแม่นกับคนเข้าดีๆเนี่ยพอแม่นอยู่เนี่ย เนี่ยถือว่าเข้าดีนะครับโค้ชตึบ คู่นี้แข่งเลยครับเนี่ยพี่อุ้มกับโค้ชตึบนี่แข่งทั้งคู่
โอ้ทั้งตีทั้งตีทั้งแก้ว ทั้งตีทั้งเข้า
เพราะว่าเป็นอดีตทีมชาติด้วยกันทั้งคู่โอ้ยชมหน่อยทิ้งลูกเลย อ่ามาอีกละลูกหนึ่งนะ ดูพี่ชาติจะตีถูกไหม ไม่สไลด์ให้ตียก ซัดปั้งอ้าวเอาเอาเอาเบี้ยวแล้ว
ได้ตีกระโดดสวนเลย
โดนสวนสิครับ
เสียงประเทศไปตองตีตามนี่นะ
โคตรตึบตีจอดอยู่แล้ว เอ้าสองใสเลย แต้มเดียวอยู่ อ้าวมีโอกาสได้สามแต้มนะผมว่าลูกลูกนั้นสไลด์จอด ลูกตีคอยดูนะเพราะว่าเขา
กลับหน้าตึ๊บถึงกลับหน้า
อืม นั่นไงโอ้ไม่ได้ครับได้สองแต้มมันไปก่อน
ไม่เต็มใบไม่เต็มใบ
สองจ้า
น่าจะไม่เข้าสไลด์เมื่อกี้นะ
โอ้ยังวัดได้อีกเหรอ เอาแสดงว่าใกล้เคียงแล้วก็ตึบบอกสาม อุ้ยได้วัดจริงเหรอ แสดงว่าลูกล่างห่างมาก ชมต่อครับ ทีม ผู้พันตุ๋ยนำสองศูนย์ครับตอนนี้ จัดไปบอกจะดรอปเปลี่ยน
มาได้มาปะ เขาถามอ่ะ ทีมสาวผู้หญิงคน
โอ้อยู่ทีมเสี่ยหมีเหรอ ทีมเสี่ยหมีเหรอ
น่าจะเต็ม
แสดงว่าพี่จุ๋มคนหนึ่งอะตีงั้นอะ โอ้แข็งโป๊กเลย แข็งแบบโป๊กโป๊กเลย
แข็งแบบแข็งของไหนเขา แข็งกว่า
โอ้เต็มเม็ดเต็มเหนียวเลย
ตีอย่างนี้ก็วันนี้ก็ไม่ได้แต้มสักทีไง
อืม อ้าว ดูต้อครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้แต้มจันดอก
ติดติดร้อยแล้วเยอะตั้งอยู่สิบเจ็ดไอ้พวก
ตอนนี้มันก็ติด
มันไม่ค่อยได้ตีมันไม่ค่อยได้ตีอ่ะมันเป็นเรื่องมือเขาเขา
เดี๋ยวไปลินทอง
ใช่วันนั้นก็เล่นเอบอส
เดี๋ยวไปลินทอง
เชียงใหม่เป็นคนตี
มันมันจะเป็นมือก่อนแล้วมันตีตาม
นัดไปเล่นไม่ทัน
บัง บังเก็บกระเป๋าตกรอบแล้วเหรอ พูดจริงพูดเล่น เฮ้ยพี่บังตกรอบเหรอ อ๋อเมื่อกี้แพ้ทีมนี้ไปแล้วไปตัดล่างแพ้เหรอเอ้า
น่าจะเป็นเป็นตอกเล่นไม่ไม่สัมผัสกัน
เอาเบอร์ตีมาเข้าซะแล้ว
มันเล่นไม่สัมผัสกัน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ผมว่าเต็งเต็งตกรอบเฉยเลยผมนึกว่าเข้ารอบ คู่แข็งให้คู่บังกับพี่เล็ก
ตั้ม ลูกอัตคัดเขาทำได้แต่ลูกเก็บแต้มเขาเอาไม่ได้
ครั้งนี้แล้วก็เขาตีแกนไม่ให้เกม
ลูกพีปีเนี่ยเขาเอาไม่ได้
รอบสุดท้าย
โอ้โห เนี่ยแข็งแข็งตกรอบ
เข้าบังตี
ไม่รู้สนามนู่นก็เกณฑ์ทุกนี้ สนามนี้เล่นไม่ได้สนามนู่น ดูแกนหมดอ่ะ
นะ
แล้วก็ตีก็ไม่ผ่านอ่ะบางที
ดูต่อครับดูต่อ โอ้ เออ
ไปก่อยของสุพรรณนะเนี่ย
พวกไปต้องคู่นี้เขาสลับมือตีมือเข้ากันทั้งสองทีมเลย นี่เปลี่ยนมาให้โค้ชตึบตี บ้องไง ตาย
เกือบขา
ลูกนี้ตนชนไหม
อันนี้ตัดนรกเหรอ
ตายอ่ะตัดบนครับ อืม
เอาเมื่อกี้ชนะ
ชนะเจอชนะตอนนี้ชนะเจอชนะอยู่ใครชนะเข้ารอบเลย
เหลือสองไหม เหลือสามเหลือสาม เหลือสามสามสาม
สนามนี้ก็เข้าไม่ได้สนามนู้นก็เกม
เนี่ยเห็นไหมก่อนแข่งผมยังว่าบังจะลอยลำเห็นไหม
เนี่ยบางทีก็ไม่มีลูกเขามาเขาก็ดีสองคนอ่ะ
อ่าดูพี่พงษ์เข้าทีเนี้ยเปลี่ยนไหม โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไอ้ปัดเดียวมาไหม
ไม่มา
ไม่มา อายุรวมไม่ถึง
<laughs>
รวมใครก็ไม่ถึง
อายุหน้าไม่ถึงเอออายุเขาเอาอายุด้วยพวกนั้นมันก็เลยไม่ได้ พออายุด้วยพวกนั้นอายุไม่ถึงลืมไป ดูโค้ชเติบตีลูกนี้กันนะครับ
ที่นี่ก็เล่นไม่ได้ทางนู้น
ปังโอ้โหลูกนี้พลาด
สนามนี้เล่นไม่ได้สนามนี้รอบผมทั้งเข้าทั้งตี
แล้วแล้วก็แล้วก็ม้วนม้วนแล้วก็ม้วนกลับดอกมาแล้วลอยมา
ดูพี่อุ้ม ตีเลยเข้าเนาะตีนะครับถ้าอย่างนี้ตีแน่นอน เขาตีโอ้ยเข้าเฮ้ยว้าวสวยเนี่ย
จิกดิ จมล็อกได้เฮ็ด
พิชาติต้องตีเลย โอ้ยนึกว่าตรงซะแล้ว
ตีนะตีตี
คุมสองลูก
วัดลงไป
คุมสองลูก ดูนะครับ ตีเปลี่ยนไหม โดนโอ้ยไม่โดนนะ
ตีรับสอง
พี่อุ้มจะตีรับสอง
ม้วนหาแก่น
อ่าดูนะดูดูดูจ้องอย่างนี้ม้วน
ไม่ไม่
ดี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 
เราไปกลัวเขามันก็ตีไม่โดน
แต้ม
ตีรับ
เราต้อง
ใช่
สองครับ
ไม่กลัว
อย่าไปกลัว เพราะเราไม่เหลือที่เกตตีตา
ดูต่อครับ คะแนนสี่หนึ่ง อืม
เข้าดิ ถ้าแข็งๆนี่เอาดูอยู่เลย
นี่แข็งเลยนี่เนาะ
ถ้าบอกไอ้เขาเขาใกล้เอกบึงดอกอะเอก มันยังมันก็อย่างเงี้ยสิบแต่เป็นสิบศูนย์พลิกมาแพ้ผมอะ
โดยหลุดนะ
นิดเดียว โทษนะครับ ใบแรกนึกว่าติดอะออกข้าง
เดี๋ยวพี่อุ้ม ลอยปัง อ่า
เปลี่ยนป่ะล่ะ
ต่อ
เปลี่ยนห้างห้าง
วัดเลย ยังไงก็ได้ชนะลูกบอลได้
แข็งกว่าแล้วนะ ถึงไม่เป็นว่าคุมดีตีแล้ว เอา
โอ้เปลี่ยน
ตกใจเขาแล้วนะ
อืม ดูโค้ชเติบตีลูกนี้ เตรียมลอยปั้ง
มันต้องติดแล้วลูกเนี้ย
อีกลูกนึงปั้ง
ยอด เออ การเล่นอย่างนี้ก็
เขาไม่กล้าเล่นไงเขาไม่กล้าเล่น ขนาดหมอเป็นดอกดีจะตาย
เอ้ย
หมอดอกดีจะตาย
สามอยู่น่ะ
ผมไม่กล้าตีตีรู้ตีตามไม่ได้ไง
แพ้เหรอ ผู้บนแพ้ ห่างกันสามเซน เปตอง
เหลือหนึ่งเหลือสอง
เปตองเหมือนชนะ
ก็เติบเลียอีกลูกหนึ่ง
ลูกบนอ้าวก็ลูกบนน่ะ
คนหนึ่ง
ตอนนี้ร้อยสิบสาม
พี่พงษ์จะจุงลูกล่างเข้ามา ถ้าดูตามอ่านเกม เหมือนจะช่วยลูกล่าง
ช่วยไม่ถึง
อืม
ช่วยไม่ถึง
มือเข้าไม่กล้าลูก
ไปหน้าไม่ถึง
ตุ๊บอยู่ตรงนั้นลูก
เราหาแข่งข้าวหาพูดอยู่ แต่ไปในตัว
ตึบ ลูกนี้
ได้แต้ม
ฟังเอาได้แต้มเฉยเลยนะ
ดีแต่ไม่ยอมดับ ไปตั้งเข้าอยู่นะ
อ่าดูครับมานำแล้วนะครับสจจ่าต่อย พี่อุ้มเข้ามา นี่ก็ห่าง
ตั้งเลยตกใส่ลูกเขาก็ได้
จะเริ่มครั้งนี้นะ
เปลี่ยน
มาดึงลูกอยู่ มาดึงลูกดีเลยฮะแต่ไม่ยอมไม่ยอมดึงอ่ะ ไม่ดังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ชับเปลี่ยน
ทนนะจะทนนะจะทนนะ พอแตก
เปลี่ยน ดูลูกตีโคตรตึบนะครับลูกไม่หลบนะนั่งอยู่บนอยู่สูงอยู่ โอ้โหลอยมางามแท้ ลอยมาสวยมาก
ห้าสี่ก็น
หวานเจี๊ยบเข้ารอบแล้วเลี้ยงเบียร์ดิโอ้อะไร
โอ้โหลูกนี้สวยมาก ดูลูกตีโคตรตึบนะครับ อันนี้ตี drop ลงตีไม่แบบกระชากไม่ต้องหลบ เนี่ยปัง สวยมาก
แต้มเดียวแต้มเดียว
แต้มเดียวอยู่
แต่แต่เป้ามันใหญ่ไง แต่เป้ามันใหญ่ไง
เดียว
นั่นแหละเป้ามันเป้ามันใหญ่แล้วไง ไงก็โดนลูกเนี่ย มันพร้อมที่จะทะเลิดมา
ตีไม่ได้ถ้าตีหลุยทางโน้นตีรับสามเลย เอ้าลูกนั้นลูกสกรูโคตรตึ๊บไปนะ นั่นแหละรู้เอาแล้ว งานงอกเลยลุง
นี่ออก ออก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 
ฮะ
ลูกออกแล้ว
ออกเหรอ
ออกแล้ว ลูกโดนตีมา
ออกออกออก ลูกบวขนาดนั้น
ดูนะครับลูกนี้แก่นน่าจะออกนะครับ
เกี่ยว
โอ้โห ตีเฉียว
เบียร์ดิเบียร์ดิชอบใจเบียร์ดิ โอ้ไม่ตบรางวัลเลย
ต้องอยู่ที่หนึ่งหรือที่สองครับ แต่ถ้าลูกนี้หลุดพี่อุ้มตีรับ
ไม่หลาล็อกเลย คนคูล่างมานะรับสาม
นะถ้าชนเข้ามาเปลี่ยนนี้เปลี่ยนเกมเลยนะ อ้าวพี่อุ้มก็ตีรับหนึ่ง
ล็อกน้อยเดียวยังมาได้
หนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งพี่หนึ่ง
สำหรับปีสองนะครับปีสองเราเปิดสองประเภทนะครับแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ
ดูนะครับ อุ้มตีป้องโอ้เสียแต้มอีกแล้ว ดูต่อครับ
แก่น
เจ็ดเท่านะครับตอนนี้ โอ้ยออกเลย
ไม่ไม่ยอมตั้งไงไปตองไม่ยอมตั้งไง แต่แทงถ้าตั้งมาจะดีกว่า
เปลี่ยนลูกเดียว ตาย
โอ้ยผมไม่มีหรอกไอ้ไปตองเงี้ยผมไม่มีหรอก บ้านไม่ได้ซ้อมไอ้ไปตองมันตีสไลด์แขนเนี่ย เขามีแต่ข้อศอกก็เพราะว่าตีสไลด์แขนเนี่ยผมไม่หัดอ่ะ วิชามาอะไรตีผิดทีละสามละสาม จนนู่นอ่ะจน ลอง เอาเบียร์ไหมนะ ฮะ โถสั่งมาที่ลองมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ตัดไหล
อืม
นี่น่าตีเลย
โอ้โหออกทั้งหมด
ดีนะมันโดนน้อยเดียวมันไปล้างครอบครัวแล้ว เพราะว่ามันล็อกดีแล้วเมื่อกี้ ล็อกสามลูกดีกว่าพี่ตอง
โดนลูกลากก่อน เดี๋ยว
ต้องล็อกล่างดีแล้ว เขาเขาทางเขามันจะแคบลง
ถูกลูก ถูกลูกลากโดนลูกตุ้ม
ดูพี่พงษ์ตีลูกนี้ สะสะสะ โอ้ย เข้านึกว่าตี โอ้ย ทิ้งอีกละ ละ เริ่มทิ้งลูกทิ้งแต้มละ
บางบางขึ้นโต๊ะ
มาไหนอ่ะ ขอบคุณครับ ขอให้มีแฟนที่สวยนะ
โอ้ เฮ้
ว่าว่าจะถือเบียร์ให้หน่อยมันเข้าตรงนี้ไม่ต้องเลย
เฮ้
โอ้ตาโอ้ตาจะเอาเบียร์มาให้
ไม่อยากได้น้ำมันถังใหญ่ไง
โอ้
ไม่ข้าม จอเลยแล้วกลัวอะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ยทำไมนั่น
เชิบ โอ้ ตีจอดสวยมาก เกมได้ทั้งคู่ เกมได้ทั้งคู่ อ่า วางกลางโค้ดวางกลาง โอ้เย็นดีเด้พอคืมมา สิบต่อเก้าครับเกมได้ทั้งคู่เปตอง ดูต่อครับดูต่อ <laughs> เสียเปรียบเลย แทนที่จะยืนเข้าเนาะ
โดนนั่นมีกระดอนปั๊บเลย
ตั้ง อีกลูกอยู่ตีจอด
เก้าเก้าสิบได้เปรียบ ก็ทิ้งสองลูก
ดูพี่พงษ์ตีลูกนี้ครับ ซัดปั้ง ไม่จอด ครับ ดูลูกเข้าวิวเหมือนกันครับ อ้าว ตรงนี้ถ้าตีถูกสไลด์จอดนี้มีโอกาสอยู่นะ บ้อง เกือบเกือบ
ครับตีไม่โดน ตึงตึงต่ำ ไม่ไม่ไม่พลาดตรงนี้ เขาเขาก็ตี ยิงตีติดยิงเกม โลหะแกน
เพราะว่าวางพลาดเองเนาะ หัวแรก
กดไม่อยู่
ไม้แรก จะกะเอาตีจอดด้วยนะครับเนี่ย
ต้องจอดไงพี่ตอง
ไม่จอดครับ ตอนนี้โค้ชตึ๊บได้เปรียบลูกเลยนะครับเปตอง
สังเกต
เพราะว่า
ข้ามข้ามตีตามมันก็เจอ
ถึงตีตามได้โค้ชตึ๊บก็ตีจอดเอาได้ใช่ไหม อืม ยากอยู่โค้ชตึ๊บจะเข้าไปตองออกนี่ยากอยู่ <laughs> โค้ชตึบมา อืม
ผู้หญิงเขา ไม่เห็นเราเล่นเขาก็ดีใจแล้ว ถ้าเล่นหญิงคู่หนูกินมันนะ
มานั่งเข้าด้วย
เต็ม ยี่สิบทีมเลยกินเต็มไม่แบ่งด้วย
อ่าดูนะครับจะนั่งเข้าลูกนี้เปลี่ยนไหม อ่า
ถ้าผู้พันบีอะไรไปบอกเขา
ไม่เปลี่ยนด้วย
บอกให้เล่นเลย
ตีโดนก็โค้ชตึบก็เข้าสองลูก
ที่ทำหากินเลย
บึ้ง ไปต่อ
นี้อย่างนี้เพื่อนใหม่
อืม
ดูมือตีผู้หญิงแต่ละคน เลยเก้าเมตรไปก็ยังตีโดน ไม่เลยเก้าเมตรไป
เดียวแหละ
แดงไม่ถือ ผู้หญิงกับกระเทยมันต่างกันนะ
เกมครับ แต่ว่าโค้ชตึบชนะครับ